สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะ FC จ๋าแม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องนะคะ กะมาถามข่าวข่าวกันแน่ว่าเป็นจังใดเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 1 มีนาคม มีผู้ใดโชคหมานร่ำรวยบ่นะคะ ส่วนแม่เพ็ญเนาะค่ะ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ 94 กับ 93 เลขออก 94 บน แต่ว่าบ่ได้ซื้ออันนั้นเนาะค่ะ FC โอ้เสียดายค่ะ ซื้อแต่ติดตลอดเด้ค่ะ ทะเบียนรถ 9449 นั่นน่ะเนาะแม่เพ็ญซื้อทุกทุกงวด งวดนี้ลืมได้จังใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่ว่าลืมนะคะ ลืมซื้ออันนั้นไว้เนาะค่ะ FC ซื้อข้างนอกไว้เนาะ ลืมขนาดเลย เสียดายแห้งค่ะ อ่ะ ผู้ใดมานก็ดีใจนำผู้ใดบ่มานมื้อนี้เฮามาลุ้นแนวทางฮานอยกันต่อนะคะ กะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยของสี่เซียนนะคะ FC ก็ฮานอยรวมของสี่เซียนฮานอยรวมเนาะ ส่วนของอีกหลาย ๆสำนักก็ต้องรอไปก่อนนะคะบ่ฮู้ว่าจะได้ลงคลิปให้ตอนใดเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญจะได้ไป ทำบุญนะคะทำบุญกับแม่อาเดือนสกาวนะคะ อยู่ วัดปูป่านนะคะ อยู่วัดปูป่านบุญประไทยข้าวเปลือกเพิ่นเนาะก็จะได้ไปร่วมทำบุญใส่บาตรเอาข้าวเปลือกไปถวายน้ำเพิ่นนะคะ FC ไปร่วมทำบุญน้ำเพิ่นค่ะ แล้วก็จะไปใส่บาตรหยาดน้ำรับพรแล้วก็จังสิได้กลับก็บ่ฮู้ว่าสิได้กลับจักโมงนะคะ FC เนาะก็เบิ่งก่อน เพิ่นใส่บาตรประมาณ7โมงหรือ7โมงครึ่งนี่แหละเนาะ ตอนนี้เช้าๆมืดๆนะคะแม่เพ็ญก็ฟ้าวรีบมาทำคลิปให้กับ FC ทั้งช่องไว้เนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ มาเข้ามาเบิ่งค่ะ ผล ฮานอยวันที่ 1เมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออก 181 ล่างออก 05 ส่วนฮานอยปกติบนออก 683 ล่างออก 68 นะคะ ส่วนฮานอย VIP บนออก 412 ล่างออก 06 อันนี้บ่ต้องงงเด้อค่ะ FC เพราะว่าแม่เพ่นลง <laughs> บ่ได้เขียนบนอยู่นี่เนาะหลงค่ะ ก็เลยเป็นจังซี่นะคะ ผลฮานอยเฮาก็เห็นแล้วนะคะ มาเบิ่งว่า เซียนใดทำผลงานออกมาได้ดีส่ำใดเฮาก็มาเบิ่งนำกันค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ เมื่อวานนี้วิ่งรูด 3 เด่น 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวมา 3 นะคะ มาตัวเด่น จับคู่ก็เข้าชุดเน้นนะคะ ให้มา 38 เลขออก 83 บนของนอยปกตินั่นเองเนาะ ก็เข้า 1 ฮานอยนะคะ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่ 8 รอง 9 นะคะ มา 2 ฮานอยเนาะของเซียนโคราชมา 2 ฮานอยก็คือ 81 ตรงๆเข้าบนของนอยพิเศษ แล้วก็ 83 ตรงๆเข้าบนของนอยปกตินะคะ ของเซียนโคราชก็เข้า 2 ฮานอยนะคะ เข้าชุดเน้นทั้ง 2 ฮานอยนะคะ FC เนาะเข้าตรงๆเลย ส่วนของพี่พหัสนะคะเพิ่นแก้มือได้เนาะค่ะเซียนโคราชเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนกะลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดเนาะเมื่อวานนี้ก็แก้มือได้นะคะ FC นี่ค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งลูดมาเด่นที่ 1 รอง 3 เนาะเพิ่นกระจับคู่ให้เข้าที่นี่ค่ะ 18 เลขออก 81 บนของนอยพิเศษแล้วก็38 เลขออก 83 บนของนอยปกติ แล้วก็มา 12 ตรงๆบนของนอย VIP นะคะ ของพี่พหัสแตก 3 ฮานอยเลยเนาะบนเข้าบนหมดทุกฮานอยเลยนะคะ FC ออกตัวกลับ 2 ฮานอยปกติกับพิเศษเนาะส่วน VIP เข้าตรงๆนะคะ ของพี่พหัสก็วิ่งลูดก็มาทั้ง 2 ตัวเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูด 1 กับ 4 ก็มาที่ 1 1 มา 2 ฮานอยเนาะก็จับคู่เข้า 1 ฮานอยก็คือ 18 นั่นเองเลขออก 81 บนของนอยพิเศษนะคะ ของเซียนอุดรนี่ค่ะ เขาได้ผลงานแล้วค่ะ มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางวันที่ เท่าใดวันที่ 2 มือนี้เนาะมือนี้วันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะ เซียนโคราชวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่ 1 รอง 2 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 10 16 18 ชุดรอง 20 26 แล้วก็ 28 นั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้คะของเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยนะคะ 81 เข้าตรงๆบนของนอยพิเศษ แล้วก็ 83 เข้าตรงๆบนของนอยปกติเนาะตัววิ่งตัวลูดก็เข้าตัวเด่น จับคู่ก็เข้าชุดเน้นทั้ง 2 ฮานอยเลยนะคะ ของเซียนโคราช วันนี้เพิ่นให้มาอีกแล้วเนาะค่ะ มาเบิงค่ะ ให้วิ่งลูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 10 16 18 แล้วก็ชุดรองก็คือ 20 26 แล้วก็ 28 นั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชได้แล้วเนาะ ไปต่อค่ะ อ่ะเข้ามาต่อที่แนวทาง ฮานอยรวมของพหัส channel วันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่ 9 รอง 8 นะคะ ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 91 90 92 แล้วก็ 93 ชุดรองก็จะเป็น 80 81 82 และ 83 นะคะ ของพี่พหัสวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดก็จะเข้าที่ตัวเด่น 1 ตัวรองก็เข้าเนาะ 3 ก็มา 1 ก็มา จับคู่แตก 3 ฮานอยเลย มาบนทุกฮานอยนะคะ FC เข้าตรงๆ 1 ฮานอยเนาะ 2 ฮานอยนั้นออกตัวกลับนะคะ วันนี้เลยให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 90 91 92 93 80 81 82 แล้วก็ 83 นะคะ อ่ะ ได้สองเซียนแล้ว แคปหน้าจอเอาก่อนนะคะ แคปหน้าจอเอาของเซียนโคราช แล้วก็ของพี่พหัสนะคะ FC อ่ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 3 บนล่างนะคะ จับคู่ชุดเน้นก็คือ 61 65 67 ชุดรอง 31 35 และ 37 ค่ะ ของเซียนอุดรวันนี้ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดให้เด่น 1 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่เข้าให้ 1 ฮานอยนะคะ ก็คือ 18 เลขออก 81 บนของนอยพิเศษเนาะ ออกตัวกลับเข้าชุดเน้นนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 61 65 67 แล้วก็ชุดรองก็คือ 31 35 และ 37 นั่นเองค่ะ ของเซียนอุดรก็ได้แล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ มาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันดีกว่าค่ะเนาะ อ่ะ มาแล้วค่ะ เซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 รอง 1 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 81 82 83 84 ชุดรอง 11 12 13 แล้วก็ 14 นั่นเองค่ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะ ส่วนเมื่อวานเซียนเชียงใหม่ก็ทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยนะคะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวเน้นนะคะ ก็คือ 38 เลขออก 83 บนของนอยปกติเข้าชุดเน้นอีกแล้วเนาะ แสดงว่าเมื่อวานนี้ทั้งสามทั้งสี่เซียนเนาะค่ะ เข้าหมดทุกเซียนเลยเนาะ วันนี้ก็ขอให้แตกเหมือนเมื่อวานเด้อนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันยกช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้เนาะ ส่วนของอีกเจ็ดหรือว่าแปดสำนักนั้น FC ต้องรอเบิ่งนะคะ ถ้าว่าแม่เพ็ญได้ไป แม่เพ็ญได้ถ่ายคลิป แม่เพ็ญจะถ่ายเอาบรรยากาศเนาะ อยู่ที่วัดปู่ปานมาให้เบิ่ง แล้วก็จะเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องเนาะ FC ทั้งช่องให้เบิ่งอยู่ที่หน้าจอเด้อจ้ะเนาะ หน้าจอค่ะ เป็นคลิปต่อไปนะคะ ถ้าว่าลงช้าให้ก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องต่อค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดบ่หมานรัฐบาลไทยฮานอยเมื่อวานนี้ วันนี้ขอให้ปังเด้อค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้า